เป็นเวลาหลายสิบปี ที่นักวิทยาศาสตร์ได้พิจารณาถึงความเป็นไปได้ของการมีอยู่ของรูหนอน จะอยู่ในรูปแบบของอุโมงค์แปลกๆ ที่เชื่อมต่อระหว่างจุดสองจุด หรือสองสถานที่ที่อยู่ห่างไกลในเอกภพของเรา เราอาจจะสามารถเดินทางจากกาแล็กซี่หนึ่งไปยังอีกกาแล็กซี่หนึ่งภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง หรืออาจจะเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น หากว่าทุกสิ่งจะถูกดูดตกลงไปหลังขอบฟ้าเหตุการณ์ของหลุมดำแล้ว และหนีกลับออกมาไม่ได้ หลุมขาวก็จะทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม จะไม่มีสิ่งใดสามารถเข้าไปภายในขอบฟ้าเหตุการณ์ของหลุมขาวจากภายนอกได้เลย และมันก็จะเหวี่ยงทุกสิ่งที่อยู่ภายในออกสู่ภายนอกเร็วกว่าความเร็วแสง หลุมดำกับหลุมขาวพวกมันสามารถเชื่อมต่อกันด้วยท่อร้อยสายในอวกาศ หรือมีชื่อว่าสะพานไอน์สไตน์โรเซน หรือก็คือรูหนอนนั่นเอง ปากทางเข้าของรูหนอนนั้นอาจมีลักษณะคล้ายกับหลุมดำ และมันอาจซ่อนตัวอยู่ในที่โล่งของอวกาศในรูปแบบของหลุมดำ
zogzag มาแล้วค่ะ
เป็นเวลาหลายสิบปี ที่นักวิทยาศาสตร์ได้พิจารณาถึงความเป็นไปได้ของการมีอยู่ของรูหนอน ในทางทฤษฎีได้บอกไว้ว่า วัตถุปริศนาดังกล่าวจะอยู่ในรูปแบบของอุโมงค์แปลกๆ ที่เชื่อมต่อระหว่างจุดสองจุด หรือสองสถานที่ที่อยู่ห่างไกลในเอกภพของเรา ความพิเศษของมันก็คือ การเคลื่อนที่ผ่านอุโมงค์นี้จะทำให้ไม่ว่าอะไรหรือสิ่งใด สามารถเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางอันห่างไกลได้ในระยะเวลาสั้นๆ หรือพูดง่ายๆก็คือ รูหนอนเป็นเสมือนทางลัดผ่านกาลอวกาศ เราอาจจะสามารถเดินทางจากกาแล็กซี่หนึ่งไปยังอีกกาแล็กซี่หนึ่งภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง หรืออาจจะเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น แต่น่าเสียดายที่จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่เคยมีใครสังเกตเห็นรูหนอน หรือแม้แต่หลักฐานทางกายภาพใดๆที่จะสามารถบ่งบอกได้ว่ารูหนอนมีอยู่จริง แต่อย่างไรก็ตาม การมีอยู่ของรูหนอนนั้นมีความเป็นไปได้สูงมากในทางทฤษฎี มันปรากฏอยู่ในผลลัพธ์จากการแก้สมการ เบื้องหลังทฤษฎีกาลอวกาศและสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ และเนื่องจากว่าทฤษฎีของไอน์สไตน์ได้รับการทดสอบหลายครั้ง และมันถูกต้องทุกครั้ง นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์หลายคนจึงเชื่อว่า มันต้องมีรูหนอนอยู่ที่ไหนสักแห่งในเอกภพ เพียงแต่เรายังขาดเทคโนโลยีในการมองเห็น หรือไม่ก็เราไม่ได้มองหาพวกมันในทางที่ถูกต้อง ผลลัพธ์จากสมการในทฤษฎีเดียวกันยังได้ทำนายถึงการมีอยู่ของหลุมดำ ก่อนที่มนุษย์จะค้นพบพวกมันได้ด้วยซ้ำ สมการเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าหากเราบดขยี้สสารให้เหลือปริมาตรที่เล็กเพียงพอ ณ จุดนั้นแรงโน้มถ่วงจะครอบงำแรงอื่นๆที่เหลือ และบีบอัดสสารหรือวัตถุให้เหลือเพียงจุดเล็กๆที่เป็นอนันต์ มันก็จะกลายเป็นหลุมดำในที่สุด นักวิทยาศาสตร์เรียกจุดนี้ว่าภาวะเอกฐานหรือซิงคูลาลิตี้ ภาวะเอกฐานที่ใจกลางของหลุมดำนี้เป็นจุดที่มีความหนาแน่นสูงมากอย่างไม่สิ้นสุดหรือเป็นอนันต์ และหลุมดำเป็นเสมือนการเดินทางเที่ยวเดียว หากมีใครหรือสิ่งใด ผ่านเข้าไปในขอบเขตที่เรียกว่าขอบไฟเหตุการณ์ของหลุมดำเข้าไป จะไม่สามารถหลบหนีออกมาได้และหายไปตลอดกาล และนอกจากนั้นแล้วคณิตศาสตร์เดียวกันยังช่วยให้หลุมดำมีพี่น้องฝาแฝดที่ตรงกันข้ามแบบพอดีเป๊ะๆอย่างหลุมขาวอีกด้วย หลุมขาวในทฤษฎีเป็นเสมือนหลุมดำที่กลับด้าน แต่ยังคงมีภาวะเอกฐานที่ศูนย์กลางและมีขอบไฟเหตุการณ์ล้อมรอบอยู่เช่นกัน แต่ทุกอย่างนอกเหนือจากนั้นคือสิ่งที่ตรงกันข้าม หากว่าทุกสิ่งจะถูกดูดตกลงไปหลังขอบไฟเหตุการณ์ของหลุมดำแล้วและหนีกลับออกมาไม่ได้ หลุมขาวก็จะทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม จะไม่มีสิ่งใดสามารถเข้าไปภายในขอบไฟเหตุการณ์ของหลุมขาวจากภายนอกได้เลย และมันก็จะเหวี่ยงทุกสิ่งที่อยู่ภายในออกสู่ภายนอกเร็วกว่าความเร็วแสง และนั่นก็หมายความว่าหากหลุมดำดูดทุกสิ่งเข้าไป หลุมขาวมันก็จะผลักทุกสิ่งออกมา และในทางทฤษฎีหลุมดำกับหลุมขาวพวกมันสามารถเชื่อมต่อกันด้วยท่อร้อยสายในอวกาศ หรือมีชื่อว่าสะพานไอน์สไตน์โรเซน หรือก็คือรูหนอนนั่นเอง แต่น่าเสียดายตรงที่ว่าสะพานไอน์สไตน์โรเซนนี้มันไม่เอื้อต่อการสำรวจและสังเกตการณ์ เพราะปากทางเข้าของรูหนอนตามทฤษฎีมันตั้งอยู่ด้านหลังของขอบฟ้าเหตุการณ์ ปัญหาอีกประการหนึ่งก็คือสะพานชนิดนี้มันจะเกิดขึ้นเพียงชั่วคราว โดยอาจไม่ทันข้ามไปถึงอีกฝั่งก่อนที่มันจะหลุดออกด้วยซ้ำ และมันยังมีความไม่เสถียรสูง อะไรก็ตามที่รบกวนความสมดุลอันละเอียดอ่อนนี้แม้แต่โฟตอนเดียวมันก็อาจจะทำให้รูหนอนพังทลายลงในทันที รูหนอนจะฉีกตัวเป็นชิ้นๆเหมือนหนังยางที่ยืดออกเร็วกว่าความเร็วแสง และนอกจากนี้นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ส่วนใหญ่คิดว่า หลุมขาวไม่มีอยู่จริงในจักรวาลของเรา และถึงแม้ว่าจะมีหลุมขาวก่อตัวขึ้นได้ มันก็จะอยู่ได้ไม่นานนัก จากความไม่แน่นอนของการมีอยู่ของหลุมขาวและความไม่เสถียรของสะพานไอน์สไตน์โรเซนทำให้นักวิทยาศาสตร์คิดว่า หากจะมีรูหนอนอยู่ในจักรวาลพวกมันก็อาจจะไม่ใช่สะพานไอน์สไตน์โรเซน นักวิทยาศาสตร์พยายามมองหาความเป็นไปได้ของการมีอยู่ของรูหนอนในจักรวาล หากพวกมันมีอยู่จริง จะมีสถานที่ใดหรือตำแหน่งใดที่จะสามารถเอื้อต่อการดำรงอยู่ของพวกมันได้มากที่สุด ที่ที่มีความโน้มถ่วงที่รุนแรง นักวิทยาศาสตร์จึงมีแนวคิดว่าอาจมีวิธีที่ซับซ้อนกว่าในการสร้างรูหนอนจากหลุมดำได้ และรูหนอนมันก็อาจจะก่อตัวขึ้นในหลุมดำที่กำลังหมุน นักคณิตศาสตร์ชาวนิวซีแลนด์ลอยเคอร์เป็นคนแรกที่แก้สมการเกี่ยวกับการหมุนของหลุมดำ เคอได้ผลลัพธ์ที่แสดงให้เห็นว่าจุดเอกฐานของหลุมดำที่กำลังหมุนอยู่นั้นจะกลายเป็นวงแหวน ภายในใจกลางของหลุมดำที่กำลังหมุนวนอย่างบ้าคลั่ง แรงหนีศูนย์กลางที่รุนแรงมันจะกระจายภาวะเอกฐานที่มีลักษณะคล้ายจุดออกไปเป็นวงแหวน นักวิทยาศาสตร์เรียกว่าภาวะเอกฐานของวงแหวน หรือ Ring Singularity จากการคำนวณของเคอร์ ขณะที่หลุมดำกำลังหมุนวนและกระจายจุดเอกฐานจนกลายเป็นวงแหวนแล้ว ยังส่งผลให้พื้นที่รอบๆปิดตัวและบิดเบี้ยว จึงทำให้เกิดแบบจำลองทางทฤษฎีที่เสนอว่า ภาวะเอกฐานของวงแหวนนี้อาจนำไปสู่การสร้างรูหนอน ทางลัดผ่านกาลอวกาศได้ แต่อย่างไรก็ตามเรายังไม่มีเทคโนโลยีหรือวิธีการสังเกตภาวะเอกฐานของวงแหวนในหลุมดำที่กำลังหมุนอยู่โดยตรง นักวิทยาศาสตร์สามารถศึกษาได้เพียงจากผลกระทบของหลุมดำที่หมุนรอบตัวต่อสภาพแวดล้อมโดยรอบ อย่างเช่นการสะสมมวล ในการที่จะรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับการมีอยู่และพฤติกรรมของภาวะเอกฐานของวงแหวนนี้ให้ชัดเจนเป็นรูปธรรมมากขึ้น มีอีกหนึ่งสมมติฐาน โดยกลุ่มนักฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยในบัลแกเรีย พวกเขาได้เสนอว่าสาเหตุที่ไม่มีใครสังเกตเห็นรูหนอนเลย มันก็เป็นเพราะว่า รูหนอนเหล่านั้นพวกมันเกือบจะเหมือนกับหลุมดำจนแทบจะแยกไม่ออก จากผลการศึกษาที่ถูกตีพิมพ์ลงในวารสาร New Scientist ในปี 2022 โดยกลุ่มนักฟิสิกส์มหาวิทยาลัยโซเฟียในบัลแกเรียได้ระบุว่าปากทางเข้าของรูหนอนนั้นอาจมีลักษณะคล้ายกับหลุมดำและมันอาจซ่อนตัวอยู่ในที่โล่งของอวกาศในรูปแบบของหลุมดำนั่นจึงอาจทำให้เข้าใจผิดได้ว่ารูหนอนคือหลุมดำที่เคยค้นพบในอวกาศแล้ว กลุ่มนักวิจัยได้ศึกษาทฤษฎีรูหนอนแล้วนำสิ่งที่ค้นพบมาประยุกต์ใช้ กับการสร้างแบบจำลองโดยเน้นที่ขั้วของแสงที่วัตถุดังกล่าวจะปล่อยออกมา และคำนึงถึงลักษณะของดิสสมมติที่อยู่รอบปากของพวกมันด้วย จากนั้นนักวิจัยก็สร้างภาพทั้งจากทางตรงและทางอ้อมเพื่อแสดงให้เห็นว่า รูหนอนมีหน้าตาเป็นอย่างไร และเปรียบเทียบกับหลุมดำ ผลปรากฏรูหนอนในแบบจำลองที่ได้มันออกมาคล้ายกับหลุมดำมาก นักวิจัยได้ตั้งข้อสังเกตว่าเราสามารถแยกความแตกต่างเล็กๆน้อยๆระหว่างพวกมันได้ โดยการสังเกตรูปแบบโพลาไรเซชันหรือปรากฏการณ์แทรกสอดและการเลี้ยวเบนของแสง รวมทั้งความเข้มและรัศมีของพวกมันด้วย ในสมการทางคณิตศาสตร์มีเหตุผลมากมายที่สามารถทำให้เชื่อว่ารูหนอนมีอยู่จริง แต่คำถามนอกเหนือจากนี้ก็คือ มนุษย์หรือวัตถุสามารถผ่านรูหนอนได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ หรือมีที่ไหนที่ใกล้พอให้มนุษย์สามารถไปเยี่ยมเยียนได้บ้าง แต่อย่างไรก็ตาม ปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดที่สุดในเอกภพสองปรากฏการณ์อย่างหลุมดำและรูหนอน มีเพียงปรากฏการณ์เดียวที่นักวิทยาศาสตร์สามารถยืนยันได้ว่ามันมีอยู่จริง และอีกปรากฏการณ์หนึ่งมันยังเป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้น แต่ด้วยความที่ว่าคำทำนายในทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์หลายอย่างได้รับการพิสูจน์แล้วว่าถูกต้อง ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องของเวลาที่จะสามารถยืนยันได้ว่ารูหนอนมีอยู่จริงหรือไม่
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ให้ zogzag กันด้วยนะคะทุกคน